สามค่ะ ถอนเท่าไหร่คะ เห็นไหม ก็แล้วแต่ตัวลูกค้าเขาจะถอนเงินเข้าไป
สามค่ะ
ดีใจไหมครับ
นี่ครับ
มีอะไรจะฝากถึง
ไอ้เป็นหนี้เป็นสินก็ขายหน้าแล้วยังไม่มีค่ารถให้ก็เลย <laughs> หกเดือนแล้ว
แล้วเงินจะไปทำอะไรบ้างครับลุง
ก็เอาไปใช้หนี้ก็ เหลือไม่เหลือสี่หมื่น
แล้วทหารมาเร่งจ่ายเงินให้อย่างนี้ลุงดีใจไหมครับ
<laughs> ดีครับ
มีอะไรจะฝากบอกทหารไหมครับ
ไม่ไม่มีอะ ยายา
ขอเชิญหมายเลข
ให้ จำนำข้าวตามเดิม
สิบหกที่ช่องบริการหนึ่งค่ะ
ครับผมมาจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยสองรักษาพระองค์พันสุทธิชัยพร้อมเจริญครับพันโทสุทธิชัยพร้อมเจริญนะครับ มาด้วยกันจำนวนเก้านายมีนายทหารหนึ่งนายในสิบแปดนายในการประจำในครั้งนี้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาวนาแล้วก็ความปลอดภัยกับพี่น้องชาวนาเพื่อให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันนะครับ
ครับ
สิบสองครับสิบสอง
สิบสองครับพบเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
สิบสองครับไปได้
เข้าไปรับเงินข้างในแล้วนะครับนะลำดับถัดๆไปนะครับรอสักครู่
เขียนก่อนนะคะก่อนที่บาท
ลำดับที่เท่าไหร่นะ ลูกค้า ท่านใดถือบัตรคิวลำดับที่ วันนี้นะครับนัดรับเงินนะครับผู้